เสด็จแล้ว
ทำไม่ดีทำไม่ดี เออ ดาวกูมาแล้ว
พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนราม น้องแบงค์และนางเอกน้องบูนะครับ ชมการได้รำกันก่อนพี่น้อง
การรำชุดนี้ฝึกสอนโดยพระเอกมนรัตน์นางเอกดวงแก้ว
ครับ
ถ่ายทอดการรำโดยพระเอกผู้นำทีมงานสอนรามเอกราบครับ ติดตามมาด้วย นางเอกดวงจรัสบุตรจำรูน เออ
เออเป็นอะไรวะ
พ่อเขาต้องเออ
เออนี่นึกไม่ออกใช่ไหม เดี๋ยวอีกหน่อย ใกล้จะจบอีกเดี๋ยวลำเหมือนพระเอกจำรูนให้ดู เต๋า
มีด้วยเหรอ
นะ
แม่เล็บสวยจังองค์หญิง
หัวหน้าผมนิ้วอ่อนมากเขาเรียกนิ้วฝักเงินฝักทอง ท่าทีสวยเว้ย
ไปโชว์มาแล้วที่ขอนแก่นเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
แม่แม่ชอบกันเต็มเลย
อ๋อ
มีคนติดต่อผมไปสุรินทร์ผมยังไม่ไปเลย
ทำไมวะ
ไปเลี้ยงช้าง
ไม่ได้ไปโชว์ตัว
ไม่โชว์กูเล่นลิเกดีกว่า
เครื่องดื่มจับใจสูตรจับเลี้ยงต้มจริงจากสมุนไพรจริงถึงสิบชนิด
ของดีพรีเซนเตอร์ก็สวยสวย ต้องการอะไรไม่ได้พูดเนี่ย
เครื่องดื่มจับใจคุณภาพความหอมของดอกไม้ไผ่
แหมมึงพูดจังนะ คนละอย่างเลยโปรโมททีเดียวสองอย่างเลย
ส่งพระเจริญพี่ค่ะ ฝ่าพระบาท
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
กระโปรงใหญ่จะไม่พอนั่งแล้ว มันเยอะไป
องค์นพราช ชเว ลอง ประทับแท่นทองเทียบที่ พร้อมอัคร เทวี พระไทยไม่มี มองมน องค์อัคร เทวี เกิดมาเป็นสี แดง สวง เหมือนเดือนที่เด่น อยู่เต็มดวง เกิดอยู่ ใน ห่วง เวหน ไอ้มังมหา รามิน เหมือนมันมามิน ให้มอง ทำยื่นหน้า มาขอน้อง ทำไมถูกต้อง เริ่มต้น ทำมาพูดหลอกขอเมียรัก รักหานหัก ตอบไม่ให้ จะยอมตัวสู้แค่ตายเพราะมีนิสัย สับสน นักรบสับรัง สั่งเปลี่ยพร้อมจะไม่ อ่อนน้อม จำนน
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
อัครเทวี เพคะเจ้าพี่ ในตอนนี้ ไอ้มังมหารามิน มันช่างกล้านะ เขียนสาร มาสู่ขอเจ้า ทั้งที่เจ้า ก็เป็นเมียแรกของพี่ มันทำแบบนี้ เท่ากับว่ามันเหยียดหยาม ศักดิ์ศรีของพี่พี่จะไม่ยอมให้อัครเทวี
เอาเราวันหน้าเวทีเลยครับ
เมียของพี่ ต้องกลายไปเป็นของคนอื่น
ตอนล่าง
ถึงแม้ว่า ในการปฏิเสธสารในครั้งนี้
เช็ค
จะเกิดศึกสงครามก็ตาม
มาได้อีกเส้นนิดนึง ขอบคุณนะครับที่เมตตาศิลปินในทีมงาน
วันหลังออกคู่ใส่กระโปรงหุบไม่ได้นะ
มึงจะไปสงสัยอะไรกับกระโปรงนางเอกเขาเนี่ย
เพราะเดี๋ยวพี่แบงค์เดินไม่สะดวก
มันเป็นทางของเขา
เอา บูด้วย
กูก็แปลกเรียกกระโปรงหุบ
อ่า
กระโปรงปิ๊กทำไมเดินเรียกกระโปรงหุบ
ด้านซ้ายด้วยครับ ขอบคุณครับ
อารวันหน้าเวทีด้านโน้นเลยครับ
ครับผม
หน้าเวทีครับขอเวลากันนิดนึงครับ
เวลา
เดินวิ่งเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
มีรางวัลให้กับน้องโบนะครับผม พูดถึงแปลกเนาะ
ทำไม
แม่กูมารอบเดียวเงียบกิ๊บเลย
ในการปฏิเสธสารในครั้งนี้
อ้าว
เดี๋ยวก็มาอีก
เราชเวดอง คิดว่าจะต้องเกิดศึกสงครามอย่างแน่นอนอยากจะให้ทหารทุกคนเตรียมพร้อมเอาไว้
อ่าสาราหยุดครับ
อัครเทวี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือดวงใจของข้าชเวดอง
อ่าบ้าไปดู ตรงขวามือนี่เครื่องเสียงตรงเพราะว่าฟันมันขึ้น
อ๋อ ขอเดชะฝ่าพระบาท
เร็ว
เด็กเครื่องเสียงไหนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ระวังด้วยนะครับนั่งๆระวังนะครับผม
เจ้าพี่เบค่ะ
อย่าใกล้เด็กนะครับ มีโซฟพาวเวอร์ด้วย
หม่อมฉันก็หวั่นใจไม่น้อย หม่อมฉันกลัวเหลือเกิน
สอนราม
อ่าสำหรับรับการจะนำ
อย่าได้หวั่นไปเลยพี่ค่ะถ้าหากมีข้าศึกมาประชิดติดแผ่นดินกระหม่อมฉันทั้งหกคนจะขอรบเคียงบ่าเคียงไหลยอมตายเพื่อแผ่นดินพี่ค่ะ
รางวัลหน้าเวทีครับ
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไปแล้วจะเข้าไปได้
สอนรามเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่น้องที่อยู่ทางด้านโน้นนะครับ อย่าข้างเวทีครับธงเหล็ก ไม่จำเป็นอย่าไปนั่งพิงครับอย่าไปจับนะครับ
ขอบคุณคุณเกศแก้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่
นิดหนึ่งนะครับ
ไม่เดินกันเพ่นพ่านจังก็ไม่รู้ แม่กูนั่งเรียบร้อยดีจังเลยอะ ไม่ลุกเดิน
เรียบไม่ชอบเรียบร้อย
แม่กูกลัวบังคนดูไง
พวกเกล้ากระหม่อมก็พร้อมพลีชีพเพื่อชาติศาสนาและก็องค์พระมหากษัตริย์พระองค์ท่านชเวลองอย่าทรงเป็นห่วงเลยพะยะค่ะ
ขอบใจมาก ทั้งมินเย เมืองยาและจารอง
พระเจ้าค่ะ
หากแม้ว่าเกิดศึกสงครามอัครเทวี เพคะเจ้าพี่อยากจะขอร้องเจ้าให้เจ้าอยู่แต่ในวังหลวง ห้ามไปไหนทั้งนั้น
มาแล้วครับลงได้นักตกปลาจะมีปัญหาแล้วครับ
ไม่เป็นไร ที่เป็นเราไม่อยากจะรักเลย
เฮ้ย
ทหารหน้าด่าน
ขอเดชะพระเจ้าค่ะป่านเดี๋ยวนี้มังมหารามินแห่งพม่าใต้ได้ยกกองทัพมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ของมหารามิน
เกิดศึกสงครามกันได้
จริงเหรอ อนุพงษ์ช่วยจะโป๊ะเออ
เป็นอย่างที่เราคิดไว้ไม่มีผิด ศึกสงครามจะต้องเกิดขึ้น ถึงอย่างไรก็ตาม อัครเทวี พี่จะไม่ยอมให้เจ้า ต้องไปเป็นของใครทั้งนั้น ศึกครั้งนี้ให้เจ้าอยู่แต่ในวังหลวง คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า เราชเวโร จะขอเป็นจอมตะลงนำทัพยกกองทัพไปตัดศึก กับไอ้มังมหารามินในครั้งนี้
รับด้วยเกล้าพระยาค่ะ
ระวังตัวด้วยนะเจ้าพี่ ดูสิดู มันทำได้ แค้นใจนะ มันมาหมิ่น เรามา ด้วยศักดิ์ศรี องค์พระราชชเวรง ต้องย่ำยี ต้องขยี้มันให้ยับ ไปกับ มือ
ส่งเสด็จ
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง
ตัดศึก
สุดแค้นแสนรัก
ต่อยพวกมีราชศัตรูให้ได้
ช้างเอ